สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ อ่า วันนี้เรามาดูดวง อ่า ลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนเมษายนนะ สองห้าหกหก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์นะ ใครที่ตรงกับลัคนาราศีกุมภ์ อ่า วันเกิดไทยหรือวันเกิดตะวันตกเป็นตามเนี้ย คุณสามารถที่จะรับฟังรับชมได้นะคะ เรามาดูดีกว่าว่าคนลัคนาราศีกุมภ์เนี่ย อ่า ประจำเดือนเมษายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตอย่างไรบ้างเนี่ย พอดีแม่หมอก็ได้ได้สร้อย สร้อยพี่มังกรมา เป็นพี่มังกรประจำของพ่อแม่กวนอิมเขาละเนาะ พอได้มาเสร็จปุ๊บ มีชีวิตเลยค่ะ กระพริบตายิ้มจิ้วมาให้เลยเนี่ย องค์ชายองค์หญิงก็ขี่พี่มังกรไปเที่ยวทั้งคืนนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็กินนม จะบอกว่าสิ่งใดๆเนี่ยที่แม่หมอบูชามาส่วนใหญ่พอบูชาปุ๊บองค์เขาก็ประทับเลยค่ะ เขาก็จะมีชีวิตนะคะ ถามว่ามีบูชาไหม แม่หมอยังไม่มีทรัพย์ที่จะไปไปหาสิ่งเหล่านี้แล้วก็มามาทำพิธีผูกเสกบูชา เอาไว้ถ้าวันใดแม่หมอพอจะมีทรัพย์บ้างแม่หมอจะไปหาเช่าแล้วก็ผูกเสกให้แล้วเผื่อใครสนใจจะบูชาก็บูชาได้เนาะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาบอกแล้วกันว่าสนใจ อืม คงต้องรอวันข้างหน้าก่อนนะ อ่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ลัคนาราศีกุมเดือนเมษายนนี้ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ สิบถ้วย เพิ่งจะสั่งดอกไม้ประดับสวนมาใหม่เนี่ย <laughs> ห้าดาบ อืม The Hangman The Lover โอ้ แปดเหรียญนะคะ แม่หมอจะเปิดสักสิบห้าใบนะ สี่ไม้เท้า สี่ดาบ อืม อ่า Nine of Pentacles นะคะ เจ็ด เจ็ดดาบ อืม สิบดาบ ชีวิต ชีวิตมันจะรันทดขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวกันนะ อ่า อีกสักห้าใบสิ มีเรื่องดีๆขึ้นมาบ้างไหม สองไม้เท้านะคะ The Magician อ่ะ มีปาฏิหาริย์เข้ามาอยู่ค่ะ สิบเหรียญ มามามาโอ้ย หนึ่งไม้เท้า ได้อยู่ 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 อ่า King of Cup พลังงานหน้าไพ่ King of Wands นะคะ โอเคแหละ ไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนลัคนาราศีกุมแม้ว่าอดีตที่ผ่านมาสิ่งที่คุณเรื่องราวที่คุณเพิ่งจะเจอเจอมามันเป็นเรื่องราวที่ โคตรแย่อะอืมโคตรแย่ในความรู้สึกเนาะรู้สึกอึดอัดไหมคะ เอ่อเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อครอบครัวไปหรือเพื่อคนที่คุณรักไปแหละมันมันเหมือนกับดูดูมันจะไร้ค่ายังไงก็ไม่รู้นะคะ คุณเป็นคนที่ดูแลครอบครัวเป็นคนที่รักผู้อื่นเป็นคนที่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำกับทุกคนรอบข้างนะ แต่ แต่ทำไมทุกคนรอบข้างถึงอิจฉาคุณ แทงข้างหลังคุณ หลอกลวงคุณโกงคุณหรือเปล่าคะแม้แต่ความรักคนรักของคุณน่ะคุณก็ยังเจอเจอในเรื่องของรักสามเศร้าไหม ทั้งทั้งที่คุณดูจะเป็นคนที่รักครอบครัวนะ เป็นคนที่ทำงาน หาเงินเลี้ยงดูครอบครัวตลอด แต่เรื่องของความรักเนาะมันเป็นวิบากกรรมนะอย่างแม่หมอบอกหลายๆครั้งว่า ถ้าเขาเป็นคู่กรรม เราก็ต้องปลดปล่อยคู่กรรมเพื่อที่คู่บุญเราจะได้เข้ามาหาคุณได้ ถ้าคุณไม่ปลดปล่อยคู่กรรมคู่บุญมันจะเข้ามาไม่ได้คนเราไม่ได้มีคู่เพียงคนเดียวมีเยอะแยะเลย แต่คุณจะต้องผ่านคู่กรรมมาก่อนแล้วคุณถึงจะไปเจอเจอคู่บุญตามบุญบารมีที่คุณสั่งสม เหมือนกับว่าคุณเพิ่งจะหย่าร้างไหมคะคุณหรือว่าคุณเพิ่งจะ เจอเจอค้นพบว่าคุณถูกแทงข้างหลัง ถูกหลอกเอาเงิน ถูกหลอกลวงให้รู้สึก เจ็บ จืดเข้าไปในหัวใจจนบางทีรู้สึกบางคนอาจจะรู้สึก ท้อแท้สิ้นหวังนะบางคนอาจจะรู้สึกอยากฆ่าตัวตายไหม อันนี้แม่หมอไม่แนะนำนะบางคนอาจจะล้มป่วยบางคนอาจจะตรอมใจแต่อยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆนะคะเพราะว่าคู่ของคุณก็แค่คนหนึ่งคนที่สร้างบุญสร้างกรรมมาร่วมกับคุณระยะเวลาหนึ่งเขาไม่ได้เกิดมาเป็นปลาท่องโกแล้วผูกติดกับคุณมาเวลาตายไปก็ไม่ได้ผูกติดเป็นปลาท่องโกไปด้วยกันเปล่า บุญใครกรรมมันนะคะ ดังนั้น ถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณ ถ้าเขาไม่รักคุณ ถ้าเขาหวังในผลประโยชน์ของคุณให้คุณมองว่าคุณได้ชดใช้บ่วงกรรมให้เขาเรียบร้อยแล้ว เขาใครอยากได้อะไรก็ให้เขาไปค่ะเราไม่ต้องไปสนใจนะคะแล้วก็เริ่มชีวิตตัวเองใหม่นะคะ อืมถ้าหากว่าใครสักคนหนึ่งความรักเป็นลักษณะแบบถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันนะ เออมันมีสิบดาบขึ้นมาเนี่ยอาจจะอยู่ในพันธนาการที่อึดอัดออกไม่ได้ถูกทำร้ายร่างกายถูกทรมานอะไรเงี้ย เออให้คุณ หาทางที่จะออกมาจากจุดนั้นนะคะอย่าอยู่กับใครสักคนหนึ่งที่เขามุ่งประสงค์ร้ายหรือทำร้ายร่างกายคุณนะคะ ชีวิตเรามีคุณค่านะมีคุณค่าไม่จำเป็นต้องต้องให้ใครมาทำร้ายเราอืม เออถ้าเขาต่อยมาคุณก็ไปซื้อสนับมือมาใส่นะคะแล้วก็ใส่กลับนะคะ <laughs> แม่บอกก็โหดเนาะ ก็ ก็คนเราต้องเข้มแข็งไงดูตามหน้าไพ่ดูสิคุณคุณน่ะคุณเป็นคนเก่งน่ะคุณเป็นคนหาเงินเก่ง คุณเป็นคนฉลาดนะคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้เร็วคุณเป็นคนที่สามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ถ้าอะไรที่มันล้มเหลวอะไรที่มันไม่ได้ดังใจหวังอะไรที่มันถูกโกงไปถูก หลอกลวงไปถูกแทงข้างหลังถูกยื้อแย่งไป แล้วถ้ามันไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้เราก็ถือซะว่าเราชดใช้บ่วงกรรมนะคืนเขาไปให้หมดหมดก็แค่นั้นเองเนาะ ในเดือนเมษายนนี้แน่นอนที่สุดว่าคุณจะได้เริ่มต้น เริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่นี้คุณอาจจะได้ปลดจากพันธนาการของการเป็นครอบครัวหรือถ้าคุณมีปัญหากับคนเก่าถึงขั้นอยู่ในการหย่าร้างก็ดีทะเลาะกันรุนแรงก็ดีแบ่งทรัพย์สมบัติอะไรกันก็ดีเนี่ยมันจะมีการแบ่งอย่างชัดเจนนะคะ เอ่อถ้าเขาเรียกร้องเงินก้อนนึงแล้วคุณจะต้องเป็นอิสระได้ แล้วคุณยังหาเงินไม่ได้คุณไม่ต้องห่วงนะคะเดี๋ยวคุณจะมีเงินเข้ามา เห็นไหมเขาบอกว่าคุณจะมีการเงินเข้ามาจากธุรกิจการงานที่คุณทำจากสติปัญญาจากความสามารถของคุณนะคะมันจะทำให้คุณรื้อฟื้นกิจการของคุณรื้อฟื้นการเงินของคุณขึ้นมาได้งานที่คุณสมัครงานเอาไว้มันก็จะประสบความสำเร็จสุขสมหวังนะแถมให้อีกหนึ่งใบกัน The Fool เห็นไหมว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้ปลดปล่อยพันธนาการที่มันอึดอัด มามานานแสนนานนะคะชีวิตค่อนข้างจะมีอิสระแล้วค่ะจากนี้ไปคุณอยากจะทำอะไรคุณก็ทำเลย เอ่อเขาเรียกว่า new freedom ใช่ป่ะอิสระครั้งใหม่ชีวิตใหม่เหมือนนกที่บินออกจากกรงนะคะมีทั้งความปลอดภัยมีทั้งความสดชื่น ถึงแม้คุณจะออกมาแบบตัวเปล่าๆแต่คุณสบายใจและถ้าเราสบายใจอะสมองเราจะโปร่งพอสมองเราโปร่งน่ะเวลาที่เราคิดหางานหาเงินอะไรเงี้ยมันจะมันจะไปลดแล่นของมันเองอะถูกปะอืมแล้วกิจการใดก็ทำบางบางคนอาจจะมาเป็นหมอดูบางคนอาจจะทำอาชีพอะไรที่เป็นวิชาช่าง ที่เป็นความสามารถเฉพาะตัวที่เป็นพรสวรรค์เฉพาะตัวอย่างเช่นคุณอาจจะเก่งภาษาไหม เก่งภาษาก็เปิดสอนภาษาใน ยูทูป นี่มันมีคนติดตามคุณก็ได้เงิน ค้าขายเก่งไหมถ้าค้าขายเก่งคุณก็ซื้อมาขายไปไลฟ์สดใน TikTok เนี่ยมันก็ได้ขาย อ่าไม่ว่าคุณจะจับกิจการงานใดๆมันเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่จริงๆของคุณนะ The Fool ก็เริ่มต้นใหม่หนึ่งไม้เท้าก็เริ่มต้นใหม่ <coughs> เริ่มต้นในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะการงานถ้าหากว่ามันต้องมีการออกเดินทางโยกย้ายไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ไปนะคะ หรือถ้าหากว่ามีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยคุณ มีคนเข้ามาอุปถัมภ์ให้คำแนะนำของคุณก็ให้คุณเปิดรับฟังเขานะคะเพราะว่ามันจะ เขาจะมีการเสนอไอเดียที่ดีบางอย่างที่จะ ช่วยให้คุณสามารถพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่การเงินที่มั่นคงการงานที่มั่นคงได้ อ่าฮะ ต่อให้งานวันนี้คุณได้งานแล้วงานคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย ตำแหน่งดูมันจะยังไม่ได้ใหญ่โตใช่ไหม หรือเงินเดือนอาจจะไม่ได้ถึงเป้าที่คาดหวังแต่คุณไม่ต้องห่วงคุณทำไปสักพักหนึ่งนะคะด้วยความสามารถ ด้วยบุคลิกความเก่งของคุณ ความฉลาดของคุณมันจะมันจะพัฒนาจนเป็นเงินก้อนใหญ่ให้คุณนะคะ การเงินการการธนาคารหุ้นใดๆก็ดีที่คุณถูกหลอกลวงไปนะคะถูกแก๊งถูกบริษัทเขาโกงไปเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะมีสิทธิ์จะได้คืนมานะในทางด้านของกฎหมายอาจจะมีเกณฑ์ได้คืนมา แต่อาจจะเป็นคืนลักษณะแบบ ทยอยคืนบางส่วนนะคะอาจจะไม่ใช่คืนที่ตุ้มเดียวอะแต่การเงินมันจะเริ่มขยับเข้ามานะคะไม่ต้องห่วงนะมันจะมีเข้ามาตรงนี้ อืมทีนี้เรามาดูต่อดีกว่าสุขภาพใครที่อย่างที่แม่หมอเคยเตือนเรื่องของวัคซีนนะคะเตือนตั้งแต่ วินาทีแรกที่มีข่าวโควิดออกเพราะแม่หมอรู้ว่าจะมีโควิดตั้งแต่แปด เก้าปีที่เก้าสิบ สิบเก้าปีที่แล้วแล้วแหละ เห็นภาพตั้งนานแล้วแล้วแล้วแม่หมอก็รู้ว่าคนจะ ป่วย เพราะวัคซีนนะคะ เออทีนี้ถ้าใครป่วยเพราะวัคซีน ป่วยเพราะภูมิแพ้อ่าภูมิคุ้มกันในร่างกายมันเปลี่ยนแปลง เอ่อรีบล้างรีบล้างสารวัคซีนออกนะคะที่แม่หมอเตือนใน Facebook ตลอดเนาะแม่หมอก็มีแนะนำใน Facebook นะคุณก็ติดตามที่ Facebook นารีพยากรณ์ได้นะปกติแม่หมอไม่ได้ลง ยูทูป หรือว่าลง TikTok มากนักด้วยว่ากลัวเขาอ่าปิดกั้นนะคะกลัวว่าผิดกฎของเขาแต่จะลง Facebook เป็นในๆให้เนาะ รวมถึงเตือนภัยพิบัติต่างๆนะอ่าในที่นี้การเงินการงานแน่นอนที่สุดว่าคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เงินคุณจะขยับเข้ามาจนกระทั่งวันข้างหน้าคุณสามารถพัฒนาเป็นธุรกิจที่มั่นคงขนาดใหญ่ มีเงินทองระดับ ห้า หก เจ็ดสิบ ล้านขึ้นไปนะคะ แม้ว่าจะทำงานธุรกิจก็ทำงานธุรกิจที่หลากหลายอย่างอาจจะไม่ใช่แค่อย่างเดียวนะคะอาจจะหลากหลายงานคุณอาจจะมีอาชีพหลักอาชีพรองอาชีพเสริมอะซึ่งมันจะทำงานทำเงินมาให้คุณอย่างอย่างแบบ สุขสมดังใจหวังเลยนะเดี๋ยวแม่หมอจะดูให้อีกสักหน่อยหนึ่งว่า ในเรื่องของความรักเนี่ย คือคุณเป็นคนที่ความรัก เจอเจอแต่ความผิดหวังเนาะ จะดูให้สักหน่อยว่าในเดือนนี้คุณจะได้สุขสมหวังในความรักไหม คุณมัวแต่รักคนอื่นอะลืมรักตัวเองอะ ลองหันมารักตัวเองบ้างก็ได้นะรักตัวเองไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่เราหมายถึงว่าเราดูแลสุขภาพดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิต หางานหาอะไรทำให้ตัวเองดูมีคุณค่านะคะดูดีนะคะดูสดชื่นน่ะนั่นแหละคือการรักตัวเองนะ ดูซิว่าพอจะมีประเด็นความรักขึ้นมาให้บ้างไหม อุ้ย Page of Swords นะคะ King of Cup กับ King of Cup มาอีกอ่าเป็นผู้เป็นผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่เนาะ เป็นผู้ที่รักผู้อื่นโดยแท้นะคะก็ยังคงเป็น Knight of Pentacles กับ Knight of Pentacles นี่ไพ่คนละชุดก็ยังเป็นคู่ประสานกันเห็นปะ Knight of Pentacles กับ Knight of Pentacles การเงินค่ะการเงินโดดเด่นมากเลยเนี่ยคุณจะได้อยู่อย่างสุขสบายนะจะมีพร้อมทุกอย่างนะคะเอ้ย The Moon นะคะ <laughs> Queen of Swords เนาะ สามดาบความรักไม่ขึ้นเลย อืม เอาเป็นว่า หลายๆคนนะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนเพราะไพ่เป็นแรนดอมนะ คุณอาจจะสุขสมหวังในเรื่องของการงานและการเงินจากนี้นะคะ คุณอาจจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีได้ แต่ในเรื่องของความรักเหมือนกับว่าดวงชะตาบางคนมันถูกกำหนดมาว่า ชีวิตนี้จะต้องเจอเจอแต่รักสามเศร้าเท่านั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะมีรักที่มั่นคงของตัวเอง อาจจะเป็นเพราะว่าอดีตกรรมในชาติของคุณน่ะ เอ่อ เวียนกันอยู่ในรักสามเศร้ามาตลอด ถ้าชาติภพนี้คุณปล่อยวางได้ ชาติภพหน้าคุณก็ไม่ต้องเวียนรักสามเศร้าแล้วค่ะ แต่ถ้าชาติภพนี้คุณปล่อยวางไม่ได้ ยังคงแบบต่อสู้ เอ่อ เขาเรียกว่านินทา เบียดบังกันใน ใน ในเรื่องของความรักสามคนสามเรา ชาติภพหน้าคุณก็จะเวียนกันต่อนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พวกคุณจะเป็นคนตัดสินใจเองว่า คุณจะไปต่อหรือคุณจะพอแค่นี้ในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวขอดูไพ่พิฆเนศให้คุณสักหน่อยดีกว่าเนาะ อืม ไม่เป็นไรค่ะ คนเราไม่ได้มีคู่ก็ไม่ใช่ว่าจะต้องตายซะเมื่อไหร่ล่ะ เออ อย่างแม่หมอก็โสดมาตั้งสิบหกสิบเจ็ดปีละ ก็ยังไม่เห็นตายดิ ไม่ได้ตายเพราะขาดรักนะคะ แต่จะตายเพราะขาดเงินนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเงินมันก็ไม่มีอะไรจะซื้อกินใช่ปะ จะอดตายเอา ความรักเราไม่จำเป็นต้องโหยหาความรัก แต่เราให้รักผู้อื่นได้ แค่นั้นก็พอแล้ว ดูซิว่าพระพิฆเนศมีอะไรอยากจะบอกคุณไหม ความรุ่งเรืองนะคะ prosperity คุณจะมีทรัพย์สมบัติเห็นไหม มันคือ the king of Pentacle เอ่อ the king of cup ตัวเดียวกันนะคะ ความรุ่งเรือง ความสุขสบาย ความมั่งคั่ง ความที่คุณจะมีรายล้อมบุตรหลาน บุตรหลานที่มีความสุข มีตระกูลที่ยิ่งใหญ่ มีตระกูลที่มั่นคงนะคะ มีอสังหา มีบริวาร มีข้าทาส มีเยอะแยะเลยนะคะ เขาบอกว่าคุณจะมีความสุข มีความรุ่งเรืองนะคะ ใครปรารถนาเงินก็ได้เงิน ปรารถนางานก็ได้งานเลยค่ะ เอ่อ ลบพลังงานเก่า clear energy เห็นไหม เขาบอกว่าพลังงานเก่าๆของคุณเป็นพลังงานที่ไม่ดี มันเป็นพลังงานที่ทำให้จิตใจคุณนะมีแต่ มีแต่ ความเจ็บปวด มีแต่ความสิ้นหวัง ให้เคลียร์พลังงานเก่าทิ้งนะคะ และเริ่มฟื้นฟูชีวิตตัวเองใหม่นะคะ อย่างที่แม่หมอบอกหันมารักตัวเองนั่นแหละค่ะ เออ หมั่นศึกษาหาเรียนรู้ คุณเป็นคนที่มีความเก่งอย่างที่แม่หมอบอกศึกษาศาสตร์อะไรคุณก็ได้ทั้งนั้นนั่นแหละ ดังนั้นศึกษาหาความรู้ไปเลยค่ะ และสิ่งเหล่านี้มันจะนำมาซึ่งเงินทองความอุดมสมบูรณ์ให้กับคุณ คือความมั่นคงในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ อีกสักใบหนึ่งเนาะ เอ่อ พระเจ้าทรงช่วยนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย เขาจะคอยดูแลคุณปกป้องคุณนะ ลูกคเนศบอกว่าเขาจะดูแลคุณนะคะ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอดตาย ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะอยู่ไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะทำร้ายคุณถึงตายไหม ไม่ตายค่ะ คุณจะปลอดภัยดี คุณจะมีทรัพย์สินเงินทอง มีการงานที่มั่นคง แล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่สำหรับความรักก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้ารักมันไม่ได้สมหวัง เราก็ไม่จำเป็นต้องมีตรงนั้นก็ได้ อยู่กับตัวเองอยู่กับบุตรหลานอยู่กับสิ่งที่มีนะคะมันก็มีความสุขได้นะคะแต่ถ้ารักใครสักคนแล้ว เป็นประเด็นสามเศร้าก็จริงแต่ทางโน้นเขาไม่ได้มีอะไรกันแล้วจบกันแล้วเราไม่ได้ผิดศีลอันนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็เลือกที่จะอยู่ได้เนาะ โอเคค่ะก็สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้นะอ่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ